บทที่ 1 ควีนแห่งสนาม สนามแข่ง คลื่นเสียงเร่งเครื่องที่ดังกระหึ่มอยู่รอบสนามคงไม่ดังเท่าเสียงกรีดร้องของผู้คนในสนามณตอนนี้ เพราะดูเหมือนว่าการแข่งขันในวันนี้จะเป็นที่น่าจับตามองของบรรดานักแข่งรถและบรรดาสื่อมวลชนหลายสำนักรวมถึงบรรดาแฟนคลับของนักแข่งแต่ละคนที่กำลังชูป้ายเชียร์อยู่รอบสนามถือได้ว่าการแข่งขันในวันนี้ครึกครื้นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เฮ้ยเฮ้ยมาโน่นแล้วมาโน่นแล้วเสียงตะโกนของผู้คนรอบสนามดังขึ้นพร้อมกับทุกคนที่ลุกขึ้นชะโงกดูกันสุดคอ เมื่อรถซุปเปอร์คาร์คันสีน้ำเงินขาวแล่นเข้ามาจอดข้างสนามประตูรถทางด้านคนขับเปิดออกตามมาด้วยหญิงสาวผมสีบลอนด์ในชุดนักแข่งสีน้ำเงินใบหน้าสวยๆพร้อมกับรอยยิ้มกระชากใจทำให้บรรดาแฟนคลับแทบจะลงไปชักดิ้นชักงอตายและเธอคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเวนิสนักแข่งรถดาวรุ่งพุ่งแรงจากทีมบลูสตาร์ฉายานักแข่งเซเลบเพราะไม่ว่าจะเรื่องแข่งรถหรือเรื่องความดังของเธอถือได้ว่าเลื่องลือในวงการนักแข่งเป็นอย่างมาก เวนิสเป็นผู้หญิงที่สวยมากเธอเป็นนักแข่งที่มีฝีมือแถมยังหน้าตาสวยสปอนเซอร์เข้าทีมของเธอรัวๆเธอได้ถ่ายแบบถ่ายโฆษณาได้เล่น MV เพลงถือได้ว่าเธอเป็นดาราคนหนึ่งเลยก็ว่าได้และเมื่อสาวสวยที่ฮอตขนาดนี้มาลงสนามแข่งบรรดาแฟนคลับจึงตามมาเชียร์กันอย่างคึกคัก และเมื่อเวนิสลงจากรถและยืนมองบรรดาแฟนคลับของตัวเองที่มาเชียร์ร่างกายขาวผ่องกับผมสีบลอนด์ที่ต้องกับแสงแดดทำให้เธอเหมือนเปล่งประกายออร่าออกมายิ่งกว่าเดิม เวนิสเหมือนไม่ใช่คนแล้วเธอเหมือนนางฟ้าในสนามแข่งรถเธอสวยกว่าพริตตี้สนามแข่งที่แต่งตัวจัดเต็มและสวยกว่านักแข่งสาวทุกๆคนเอาเป็นว่าเธอสวยกว่าทุกคนในสนามเลยก็ว่าได้ ทั้งผมสีบลอนด์สยายยาวหน้าขาวอมชมพูมีเลือดฝาดตากลมโตขี้อ้อนเหมือนลูกกวางน้อยจมูกจิ้มลิ้มปากอบอิ่มได้รูปรวมถึงหุ่นสาวที่เห็นได้ชัดอกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกแม้กระทั่งใส่ชุดนักแข่งหลวมๆทุกคนยังมองว่าเธอหุ่นดีมากและเซ็กซี่มากๆด้วย เพราะฉะนั้นการแข่งขันในวันนี้ทุกคนจึงตื่นตาตื่นใจกันเป็นอย่างมากเพราะไม่ใช่แค่ความสวยของเวนิสแต่การแข่งขันในวันนี้ยังดูเดือดมากอีกด้วยเพราะนักแข่งคนอื่นที่จะลงสนามแข่งกับเวนิสก็ไม่ธรรมดา นั่นมาแล้วควีนแห่งสนามมาแล้ว เสียงผู้คนตะโกนลั่นเมื่อรถซุปเปอร์คาร์คันสีดำคลิปแล่นเข้ามาแล้วดริฟต์รถโชว์หนึ่งรอบทำเอาทั้งสนามลุกฮือ และหญิงสาวที่อยู่ในรถคันนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอันดานักแข่งรถผู้ไม่เคยแพ้ใครจากทีมแบ็กสกายฉายานักแข่งโนหนึ่งเพราะทั้งความฮอตและความเก่งไม่เคยเป็นรองใครเธอคว้าแชมป์การแข่งขันทุกซีซั่นและก็เป็นเป้าหมายที่นักแข่งทุกคนอยากจะล้มแชมป์ให้ได้ โหเจ๊สุดยอดเลยเปิดตัวได้เจ๋งมากนักแข่งจากทีมแบ็กสกายออกมาต้อนรับว่าที่แชมป์ในวันนี้อย่างคึกคักเพราะถึงจะยังไม่เริ่มแข่งก็รู้ได้เลยว่าวันนี้ใครจะชนะ อันดาส่งยิ้มให้น้องๆในทีมและหันไปมองแฟนคลับที่ตามเชียร์เธอทุกสนามแข่งและดูเหมือนนับวันเธอก็ยิ่งมีแฟนคลับที่ติดตามเธอมากยิ่งขึ้นนักแข่งสาวใช้หนังยางรวบผมสีดำของเธอขึ้นลวกๆสร้างเสียงกรี๊ดกราดให้กับบรรดาแฟนคลับสุดๆเพราะเรื่องความสวยของนักแข่งโนหนึ่งคนนี้ก็ไม่ธรรมดา อันดาเป็นหญิงสาวสวยสุดคูลสุดฮอตห้าวนิดๆเท่หน่อยๆเธอไม่เคยแต่งหน้าเลยเป็นผู้หญิงลุยๆที่สวยธรรมชาติมาก แต่ความธรรมชาตินี้ก็ทำให้ทุกคนที่ได้พบเจอโดนเธอตกไปเป็นแถวๆถึงอันดาจะไม่ได้สวยวิ้งวังเท่าเวนิสนักแข่งเซเลบแต่เธอก็มีแฟนคลับมากมายที่ตามกรี๊ดเธอเช่นกันและเธอก็ภูมิใจในความเก่งของเธอมาก เพราะคำว่าแชมป์ที่เธอได้มารวมถึงแฟนคลับของเธอไม่ได้มาแค่เพราะเธอสวย แต่เพราะเธอทั้งสวยและทั้งเก่งต่างหาก ว่าที่แชมป์ก็ต้องโชว์หน่อยปะวะอันดาส่งยิ้มให้ทุกคนสีหน้าบ่งบอกถึงความมั่นใจ เจ๋งว่าเจ๊วันนี้เอาให้ยับเลยนะคนแถวๆนี้จะได้หน้าซีดกลับบ้านน้องๆในทีมพูดพลางหันไปมองอีกด้านของสนามที่ที่มีหญิงสาวหน้าสวยในชุดนักแข่งกำลังโบกมือและส่งยิ้มให้บรรดาแฟนคลับที่มาเชียร์ อันดาเห็นแบบนั้นแล้วย่นคิ้ว วันนี้มันแข่งด้วยเหรอ ก็ใช่ดีเจมาก่อนเจด้วยนะแจกยิ้มสักคนในสนามโดนตกหมดแระน้องๆพูดด้วยความหมั่นไส้ ก็ดีแต่สวยละวะฝีมือก็งั้นๆอันดาดูคู่ต่อสู้เพราะเธอกับเวนิสเคยแข่งด้วยกันมาแล้วหลายรอบแต่ก็เวนิสก็ยังไม่สามารถเอาชนะเธอได้และอันดาโคจะไม่ชอบคนที่สวยแต่ไร้ความสามารถ ผู้หญิงคนนั้นก็แค่มาแข่งเพื่อเอากระแสวันๆได้แต่ทำสวยพอแข่งเสร็จก็ไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณารับสปอนเซอร์เฮ้อนี่เหรอนักแข่งรถก็แค่มาหากินกับการแข่งรถละวะ ใช่เจ๊ฝีมือกระจอกมาก วันนี้พวกมึงคอยดูนะกูจะเอาถ้วยแชมป์ถ้วยสุดท้ายในซีซั่นนี้มาให้พวกมึงแข่งจบแล้วไปฉลองกันพูดจบพวกน้องๆก็โห่ร้องกันยกใหญ่อันดาหันไปมองคู่ต่อสู้ที่หันมามองเธอเช่นกันแล้วก็เดินไปพักก่อนแข่ง ส่วนเวนิสที่หันไปมองอันดาเพราะเสียงโห่ร้องก็หันกลับมาหาแฟนคลับแล้วโบกมือให้อย่างมีความสุขเธอรู้ดีว่าอันดาไม่ชอบเธอและคงคิดว่าเธอก็เป็นพวกดีแต่สวยและมาหากินกับการแข่งรถทุกคนก็คิดแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกเธอรักการแข่งรถพี่ชายของเธอสร้างทีมบลูสตาร์มาด้วยน้ำพักน้ำแรงและทีมของเธอยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมาได้ขนาดนี้ก็เพราะพี่ชายของเธอเพราะฉะนั้นทุกสนามเธอไม่ได้มาเล่นๆและเธอจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเธอเก่งพอที่จะเป็นแชมป์ได้ ยิ้มเขาให้ยิ้มออกมาทางสายตาไม่ใช่ยิ้มแค่ที่ตรงปากชายหนุ่มรูปร่างดีหล่อเหลาเดินตรงมาหาน้องสาวที่ดูเหมือนมีเรื่องกังวลในใจ ป้ามาด้วยเหรอเวนิสส่งยิ้มให้พี่ชายของตัวเองที่ทุกคนในทีมมักเรียกเขาว่าป้าเสมอ น้องสาวแข่งทั้งทีจะไม่มาเชียร์ได้ไงพี่ชายลูบหัวน้องอย่างรักใคร่ วันนี้ป้าคิดว่าหนูจะชนะปะน้องสาวถามตาใสพี่ชายยอมยิ้ม ชนะไม่ชนะขึ้นอยู่ที่ใจจำได้ไหมตาต้องไวสมองต้องเร็วร่างกายต้องกระฉับกระเฉงและสุดท้าย ต้องแข่งอย่างมีความสุขน้องสาวเสริมและทั้งสองก็หัวเราะออกมาพร้อมๆกัน จำไว้นะเราไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเองก็พอพี่ชายแสนดีไม่กดดันน้องสาวแต่ทว่าเวนิสก็รู้ดีว่าถ้วยแชมป์สำคัญกับทีมแค่ไหน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เคยชนะแชมป์อย่างอันดาได้เลยแต่ว่าในสักวันเธอก็ต้องชนะอันดาให้ได้และเธอหวังว่าจะเป็นวันนี้ พี่เวนิสพี่ต้องทำได้แน่ค่ะรุ่นน้องนักแข่งในทีมที่ชื่อเอิญเดินมาสมทบพร้อมกับยื่นน้ำให้ดื่มเวนิสอมยิ้มส่งให้ ขอบใจ ป้าโรมาเชียร์ถึงที่ขนาดนี้พี่เวนิสต้องเอาแชมป์มาได้แน่ค่ะน้องพลอยรุ่นน้องนักแข่งอีกคนเสริมและน้องทั้งสองคนนี้เป็นเด็กปั้นรุ่นใหม่ของป้าโรมและดูเหมือนจะแววดีซะด้วย Thank you มากกำลังใจมาเต็มขนาดนี้ไม่ชนะไม่ได้แล้วมั้งเวนิสหัวเราะก่อนจะเตรียมตัวลงสนามและดูเหมือนว่าการแข่งขันจบซีซั่นในวันนี้จะมีนักแข่งจากหลายทีมเข้าร่วมไม่ใช่เล่นๆเลยที่เธอจะชนะเอาถ้วยแชมป์มาได้เพราะเธอไม่ได้แข่งกับแค่แชมป์อย่างอันดาแต่เธอต้องแข่งกับทุกคน เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว เสียงประกาศดังขึ้นเวนิสรีบรับหมวกมาสวมแล้วขึ้นไปนั่งบนรถของตัวเองทันทีอันดากับนักแข่งคนอื่นที่เตรียมตัวอยู่ก่อนแล้วรีบขึ้นไปนั่งบนรถคู่ใจของตัวเองอุ่นเครื่องและเคลื่อนรถเข้าไปสู่สนามแข่งและรถทุกคันก็จอดอยู่ตรงที่จุดสตาร์ท สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ